MissionToTheMoonPodcast brought to you by
AIS Business 5G Your Trust Digital Partner
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แท็บ สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster นะครับ EP ที่ 29 แล้ว ก็
อืม
EP นี้เนื้อหาสนับสนุนโดย AIS Business นะครับ Your Trust Business Partner
ครับ ขอบคุณ AIS นะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของนิสัยขี้กังวล
ครับ
นะครับก็อาการขี้กังวลหรือว่าอาการแพนิคเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะจริงๆจะว่าไปแล้วนะครับแล้วก็มันมีหลายอย่างอะปัจจัยเรื่องกายภาพสภาพจิตใจนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
อาจจะทริกเกอร์เรื่องของความขี้กังวลของเราขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่านิสัยขี้กังวลเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรที่เราพอช่วยทำให้สามารถรับมือกับอาการนี้ได้เมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ
ใช่ครับพี่แท็บ ไล่ไปทีละข้อละกันนะครับ ข้อแรกครับ เรียนรู้จะสังเกต Panic Warning Sign หรือว่าสัญญาณการขี้กังวลที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คือผมเชื่อว่าไอ้โรคขี้กังวลเนี่ยมันมีทุกคน มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน
อืม
เพราะว่ามันเป็นนิสัยแบบมันเป็นอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนมากจะเกิดขึ้นเพราะว่าแบบ รู้สึก ถึง กลัวอนาคตพี่แท็บ กลัวว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ยิ่งเป็นแมตช์สำคัญสำคัญอย่างเช่นการ
ครับ
present นะครับ หรือว่าการพูดคุยกับคนสำคัญที่เรากำลังจะไปหาเนี่ยยิ่งทำให้เรากังวล
อืม
อาการสังเกตง่ายๆครับ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกหวาดกลัว อันนี้ fear เรื่องแรกนะครับ
ครับ
อันที่สองคือ หายใจเริ่มไม่ออก อันนี้หนักขึ้น หายใจลำบากผิดปกติครับ อันที่สาม
เวียน ครับหัวใจเต้นเร็ว เวียนหัวตัวสั่นหรือแม้แต่กระทั่งอาการนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นอาการที่ทำให้รู้สึกวิตกกังวลมากๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่
ใช่
ชัดเจนประมาณหนึ่งว่าเอ้ยเรากำลังมี สิ่งที่ว่าเป็น panic warning sign นะครับ
ใช่ครับ พอเกิดอาการพวกนี้ขึ้นเนี่ยทำยังไง ผมว่าเราก็ไล่ไปทีละข้อ จริงๆอยากให้ผู้ฟังค่อยๆไล่ตามเราไปละกัน เขาบอกให้เริ่มสติสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ
ครับ อืม
โดยพูดกับตัวเอง พอเราสังเกตได้ เรามีอาการเนี่ยปวดหัว เราเริ่มแบบเครียดนอนไม่หลับ ลองพูดกับตัวเองด้วย3ประโยคนี้ดูครับ เพื่อเตือนให้ตัวเองกลับมามีสติ ครับ ประโยคแรกคือบอกกับตัวเองครับว่า
อืม
คุณจะอยู่ร่วมกับอาการนี้ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดามาก อาการนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ครับ
อันนี้คือลองย้ำเตือนกับตัวเองดูนะครับ
อืม
อันที่2ครับ อาการนี้จะอยู่กับเราไม่นานครับ ก็เหมือนพายุฝนตก พอมันตกแล้วก็ซาลง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เกิดขึ้นเป็นธรรมดานะครับ อันที่3สำคัญครับพี่แท็บ ก็คือบอกกับตัวเองว่าคุณจะปลอดภัย
อืมครับสำคัญสำคัญจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะข้อต่อไปนะครับใช้เทคนิคช่วย ที่เรียกว่า grounding technique นะครับ
อืม
บางทีการพูดเตือนสติอย่างเดียวเนี่ยอาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่เพื่อประสิทธิภาพในการหยุดอาการนี้เนี่ยต้องใช้เทคนิคบางอย่างเข้ามาช่วยด้วยนะครับส่วนมากเวลาเราเกิดอาการกังวลมักจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะเกิดเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเช่นสัมภาษณ์งานพรีเซนต์งานหรือว่ามีนัดกับบุคคลสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องการตัวช่วยดังต่อไปนี้ซึ่งพี่ก็เคยลองใช้หลายอันเหมือนกันนะฮะ work ทีเดียวนะอันแรกคือการสัมผัสทางร่างกายนะครับ
อืม
หากรู้ว่ากังวลเนี่ยลองหาคนที่เราสบายใจ ที่จะเป็นตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อ เวลาเราเจอเรามีคนนั้นอยู่ข้างๆเนี่ยเรา อาจจะแตะมือเขาเบาๆหรืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเนี่ยบางทีมันช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นคนใกล้ตัวนะครับที่สามารถที่จะช่วยได้นะครับ
อืมอืม ครับ
อันที่สองคือพูดคุยถึงสิ่งที่ชอบอาจจะพยายามหลุดพยายามออกจาก situation นั้นนิดนึงนะฮะพูดคุยถึงเรื่องอื่นนะครับสิ่งของสถานที่นะฮะ
ครับ
หรือว่าพูดถึงสุนัข อะไรอย่างเงี้ยที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะทำให้เราผ่อนคลายลงไปได้นะเพราะบางทีเราโฟกัสอะไรมากอันที่สามนี่พี่ใช้ประจำเลยนะฮะถือของบางอย่างไว้ในมือนะครับ
อืม
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจโดยเฉพาะเวลาขึ้นไปพูดต่อหน้าที่สาธารณะนะพี่จะถือ
ครับ
ของไว้ ชิ้นหนึ่งแล้วก็เวลาเรากังวลปุ๊บเนี่ยเราจะจับของเนี้ยแล้วเราจะรู้ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นนะฮะอันนี้ก็ จะให้เราเหมือนกับดึงสติกลับมาได้นะครับแล้วก็
เป็นเหมือนเครื่องราง <chuckles>
เป็นเหมือนเครื่องรางคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะก็จะช่วยการวิตกกังวลได้เทคนิคนี้จริงๆนักพูดชื่อดังหลายคนในโลกนี้ก็ใช้นะพี่เคยอ่านนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆมีอีกอันนึงก็คือเทคนิคการหายใจนะครับนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันก็คือว่า <coughs> หายใจเข้าแล้วหยุด แล้วก็หายใจออกนะครับ
อืมครับ ก็เมื่อกี้มีทั้งเรื่องของเทคนิคไปแล้วนะครับดูเรียนรู้สัญญาณไปแล้ว ผมว่า สิ่งที่ไม่ควรทำก็ควรรู้นะพี่แท็บแบบบอกคนรอบข้างไปก่อนเลยอะไรเงี้ยครับว่า
อืม
ถ้าเกิดเรากำลัง panic warning sign เนี่ย ส่วนมาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะไม่ได้เกิดแค่กับเราคนเดียวแต่ว่าคนรอบข้างที่เข้ามา
ครับ
take action กับเราเนี่ยทำให้เรายิ่งแย่กว่าเดิมก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
อันนี้รวบรวมสิ่งที่ควรจะไปบอกคนรอบข้างของคุณ
ครับ
ว่าไม่ควรทำอะไรเมื่อเราเกิดอาการกังวลนะครับ
ครับ
ข้อแรกคืออย่าบอกแค่ว่าให้เราอะใจเย็นๆเพราะว่ามันไม่ได้แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่แท็บการบอกว่าให้ใจเย็นๆนะครับลองคิดสภาพดูสมมติถ้าเกิดว่า
อืม อืม
เป็นพูดว่าใจเย็นๆแบบพูดแบบเหมือนกระแทกเสียงอะไรเงี้ยครับมันจะยิ่งทำให้เราฝ่อนะสติยิ่งเตลิด
ถูก ใช่
ครับก็พยายามพูดให้มันมี call to action อย่างอื่นดีกว่านะครับ
อืม
ข้อที่2คืออย่างที่เราบอกถ้าเกิดเขากำลังกังวลเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากให้แค่สัมผัสมือกันหรือว่า skinship กันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าการเสนอทางออกแก้ปัญหาเนี่ย มันอาจจะถูกตีแผ่ผ่านประสบการณ์ของคนอีกคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่วิธีการแก้ของคนที่กำลังเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลดอาการกังวลบางอย่างได้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปพูด ผ่านประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาอย่างเช่น ฉันเคยเจอมาแล้วเรื่องพวกนี้มันง่ายมากเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ซึ่ง ถ้าแข็งแกร่งพอก็คงจะผ่านไปได้อะไรเงี้ยครับผมว่าแต่ละคนมันมี limit ไม่เท่ากัน
ถูก
ครับสุดท้ายก็คือ ก็พยายามมองสถานการณ์ข้างหน้าที่กำลังจะเกิดนะครับว่า มันเป็นเรื่องอย่างที่ผมบอกอย่างมันเป็นเรื่องที่ง่ายของคนที่พูดแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องยากมากๆของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็พยายามคิดถึงใจอีกฝั่งหนึ่งเวลาจะพูดอะไรออกไปให้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายก็สรุปอย่างนี้ครับความกังวลน่าจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนทุกคนต้องเจอในชีวิตถ้าเกิด แล้วก็อาการพวกนี้มันเป็นปัจเจกมากแต่ละคนเนี่ยมีความกังวลไม่เท่ากันมีอาการแพนิคไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ เรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองรู้จักความสติการมีสติของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้เราสามารถ พัฒนาตัวเองให้กังวลน้อยลงนะครับให้โอกาสที่ในการพูดหรือว่าการ present อะไรเงี้ยมันมีมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คนมนุษย์เราอยู่ร่วมกันหลายๆคนเงี้ยก็พยายามขอความช่วยเหลือคนอื่นให้มากนะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจ ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ AIS Business นะครับเส้นทางความสำเร็จของคนทำธุรกิจทุกประเภทครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission To The MoonPodcast Presented by
AIS Business 5G